ไม่รับรู้เสียง โปรดลองอีกครั้ง
สวัสดีครับ ผม oat จากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขค่า DNS Server ของตัวระบบ ทีวี LG กันนะครับ เนื่องจากมีท่านผู้ชมสอบถามกันมาหลายท่านเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตบางทีค้างบ้างช้าบ้างนะครับ หรือปัญหายอดฮิตเลยนะครับ เช่นเรากดนะครับ Magic Remote เนี่ยใช้คำสั่งหรือคำค้นหาด้วยเสียงไปนะครับ กดไปแล้วนะครับมันขึ้นว่าไม่รับรู้เสียงบ้างนะครับ หรือไม่ตอบสนองบ้างเลยก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเป็นการแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานี้กันด้วยการเปลี่ยนค่า DNS Server ด้วยระบบ Wi-Fi นะครับ แต่การแก้ไขตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำเป็นตัวอย่างจาก ทีวี LG ในซีรีส์ปี 2021 นะครับ เป็น webOS เวอร์ชัน 6.0 นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ไม่รับรู้เสียง โปรดลองอีกครั้ง
วิธีการอย่างแรกเนี่ยก็คือให้ทุกคนเนี่ยกดปุ่ม setting นะครับที่ตัว remote control เนี่ยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ไปเลือกตัวหัวข้อนะครับ การเชื่อมต่อเครือข่ายนะครับ คือแต่ละรุ่นเนี่ยมันอาจจะอยู่ไม่เหมือนกัน แนะนำเอาง่ายๆ ก็คือเข้าไปที่การตั้งค่าทั้งหมดก่อนก็ได้ครับ จากนั้นนะฮะก็คือไปที่หมวดหัวข้อทั่วไปนะครับ ส่วนเมนูย่อยเนี่ยให้เรามาดูที่หมวดเครือข่าย สำหรับตัวอย่างในวันนี้ผมจะใช้เป็นการเชื่อมต่อเป็นแบบ สัญญาณ Wi-Fi นะครับ ก็คือเรากดเข้าไปที่การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยก็คือให้เราดูก่อนว่าไอ้ตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรามีเครื่องหมายถูกข้างหน้าหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเครื่องหมายถูกแล้วสัญญาณมัน ยังไม่สามารถค้นหาด้วยเสียงได้นะครับ ก็เข้าไปที่เครือข่ายอื่นๆตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้มาดูที่บรรทัดการตั้งค่า Wi-Fi ขั้นสูงนะครับผม พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ทุกคนไปดูที่เมนูด้านล่างเลยครับ มันจะมีคำว่าแก้ไขอยู่ จากนั้นนะครับตั้งค่าโดยอัตโนมัติเนี่ยนะครับแนะนำทุกคนเอาเครื่องหมายถูกออกก่อน แล้วก็ไปดูที่บรรทัดของตัว DNS server นะครับ ก็ทุกคนลบทั้งหมด clear all จากนี้ได้เลย จากนั้นนะฮะทุกคนก็เปลี่ยนนะเป็นค่าที่ทาง Google เขาปล่อยให้ใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น 8.8.8.8 นะครับ จากนั้นนะฮะก็กด enter เลยครับ แล้วเรามารีเช็คด้วยการกดเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะฮะที่ตัว วงกลม 4 วงเนี่ยนะครับ จอทีวีนะครับ เกตเวย์ DNS นะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ มันสามารถ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีเครื่องหมายกากบาทนะครับ ถือว่าสามารถใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ใช้การค้นหาด้วยเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ โจรลอยนวลโปรดหยุดวันเวลาเหล่านั้น สังเกตดูนะก็สามารถค้นหาได้กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ใครที่เจอปัญหานี้ก็สามารถแก้ไขด้วยวิธีนี้ก่อนได้นะครับ ไม่ส่งผลกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตใดๆนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการแก้ไขค่า DNS Server ของตัวระบบ ทีวี LG ในระบบปฏิบัติการ webOS เวอร์ชัน 6.0 นะครับสำหรับการแก้ไขอย่างที่บอกครับ มันก็จะแตกต่างจากรุ่นเก่าๆนะครับ ใครที่พบปัญหานี้ก็ลองทดสอบกันดูก่อนก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ